ครับผม
เป็นหมอลำดังทางอุดรธานีแต่ว่าอายุน้อยหัวก็ยุบปีหนึ่งเอามาฟังเสียงเราเบิง
ครับ ปีหน้าแห้งสีแดงก็นี่เด้
ฮะ
ปีหน้าแห้งสีแดงก็นี่
ห้อยปีนาคันผู้ใดดังบ้านข่อยเอื้อนบักแล้วตัว
โอเต
เออปีนาสิได้เอื้อนบักได้เนี่ยเนาะ
โอ้ยโอ้ยบ่เป็นหยังข่อยบ่ทันได้ดังปานใดดอก
เออเอา
ฟัง <laughs> โอละนอ
สวดๆให้เนี่ยครับเสียงมาใหญ่แต่เนาะ บ่สมโตเว้ย
เออละปาลาเอ้ยแก็บน้องปาลาปาสนาปาสู่เจ้าสนาปาผัวเจ้าสนา
แน่
พี่หมอพ้นมีสู่กสิละมีเมียกสิไล สองคนเฮาจังมาเว้ากันไม่ไปนอน สอน
พี่น้องผู้ยืนมานั่งทั้งพี่นะครับเด้อเก้าอี้หลายๆครับทั้งพี่ครับ
โอ้ยละนอ ละเอ้ยสวยแล้ว ละแม่นว่านอนายกันฟังเด้อเจ้าอีแม่ดอกพี่กุลเว้าเรื่องการทำบุญมีหลายประเภทจัดออกเป็นหลายเขตหลายสิ่งหลายอันบุญจังได้แจกปันมีหลายประเภทเช่นว่าบุญพระเวทบุญเขาพรรษาบุญพระวาวนาบุญปันเขาจีวันไหลพูดเอานีบุญหลอกบุญหลานฮอดบุญตุ๊ดสงการบุญแอวบุญเดาบุญสูขวัญสูเขานี่กระทอกนี่กระถินบุญทำมาหากินแจกปลาแจกเขาบุญผู้นมผู้เฒ่าบุญแห่บังไฟบุญน้อแม่นี่ฉลองผ่าไตบุญตายบุญเกิดล้วนแต่ของนี่ประเสริฐคุณพ่อเอาอาจะลองวัดลองว่ากุฏิหรือโบสถ์บุญน้อแม่นี่บักแตงข้าวโพดบุญปานบุญไหมอันโมนีแก่ใจผู้ท่านเป็นพ่อคานานาคันพานันแล้วไผใจจดจอนี่ประกอบกันท่านบ่ดื้อพอว่าบุญเขาสะน้ำตาน้ำอ้อยต้องดีเมิดปอคอยว่าแต่ทำลงคันท่านนั้นเดือพระพุทธทวงโคดมตัดเทศท่านจังสี่ดื้อพอใหญ่อันใดเราวิเศษใจซื่นใจบ้านประกอบกิจการท่านใจดีเผยแผ่พร้อมนันนาทางพ่อทางแม่ลูกเต่าหลานหลินคันท่านเว้นแม่นได้เว้นท่านคำใดคำมือนันนาบ่ต้องเลือกซ้ำคุณพ่อเอาอาขอแต่ว่าศรัทธาใจจริงเด็ดขาดท่านบาทหนึ่งสองบาทถึงเฟืองนี่สลึงเสานั่งน้องตลอดถึงตำลึงห้าหกเจ็ดบาทเพราะว่าเสือหรือศาสตร์เครื่องนุ่งของถืออันโมนีก็คือสมกับเพิ่นว่า ฉะนั้นเพิ่นจังว่าคนเฮาเออเกิดมาแล้วให้ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันวิสาสาปรมายาตวิสาสาปรมายติความคุ้นเคยให้เป็นญาติอย่างยิ่งตายไปแล้วเอาไปน้ำบ่ได้ดอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่คนเฮาเกิดมาแล้วอย่าขี้ทีอย่าขี้ตานีเหนียวแน่นตายไปแล้วให้เขาหำเขาปีภาษาให้กะตาห่วงหักมีดพระคอดวงเดียวบานที่คม
เออ แมนอยู่
ปี มีควันหักกับเสียมเหียนกันซ้ำที่มันสอดเขาสิมอบให้เจ้า ยามสิเขาดอกสู่คุม พอย โอ้ยยายเอ๋ยซ้ำบ่นำขี้เพิงติดตาแล้วบ่หูเมื่อทั้งสิกลับเงินบาทเดียวผู้ว่าลำว่ารวยห้าหกเจ็ดบาทฟาดใส่ปากกับขาบเอาไป จอย
โอ้ย ก็ว่าเลี้ยงตายแล้วหางหนาวอยู่
บ่ได้ยินเจ้าจม บ่ได้ยินเจ้าป้อยว่ามาให้กูหน่อยแท้หือสู่โมหา แม่นบ่แม่เอออีแม่เสือแดงจังสิกระจมบ่ได้เนาะแม่เนาะเออคันเว้าพื้นไตคนเฮานี่มันเออ ไล่จ่อมอจันเข้ามาแล้วมันเป็น <laughs> เป็นตาคิดอยู่เด้เนาะ น้อยพญายำยางโอ้ยดำเปื้อ ว่าเสยเสยว่าน้อยายมาทาน โอ้ยน้อโอ้ยน้อย ละนาม เอออันนี้เว้าพื้นบุญเด้อันนี้แต่ว่ากันสิเว้าพื้นบาปเพื่อนว่าเออองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเกิดมาบาปอยู่ห้าร้อยชาติ บาปอยู่ห้าร้อยชาติวันนี้เออพระพุทธเจ้าของเฮาแต่ว่ากันสิเว้าพื้นคนเฮาเจ้าคอยจังสีล่ำอยู่จังสีกะบาปยืนเป้าแค้นอยู่จังสีกะบาปเพิ่นว่า
แม่นติ ครับ อ๋อ
นั่งฟังหมอลำยงสั่นกะบาปได้แม่ <laughs> เออเพิ่นว่าบาปสุผู้สุคน
แน่ จังไดบัด เออมีบาปสุคน
แต่ว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเกิดมาบาปอยู่ห้าร้อยชาติแต่ว่าบาปชาติใดได้เกิดมาใส่กรรมในชาตินั้นอีแม่แต่ว่ามีอยู่สามศาสตร์หรือว่าสามอย่างบ่ได้เกิดมาใส่ให้นั่นก็คือหนึ่งแมงลินหมาสองขี่ไก่เดียนสามกุดกีเบ้าเพิ่นบ่ได้เกิดมาใส่ศาสตร์ให้จังว่าการสร้างน้ำทำบุญแต่ละครั้งแต่ละเทื่อจะต้องมีการสร้างน้ำทำบุญจะต้องมีข้าวต้มขนมสามอย่างคืออุทิศในองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาบ่ได้เกิดมาใส่ให้เพิ่นว่ามีอย่างแหน่หนึ่ง แมงลินหมาเปรียบเทียบเสด็จกับข้าวต้มโคนเพิ่นว่าสองขี่ไก่เดียนเปรียบเทียบเสด็จกับขนมเสียนหรือว่าข้าวปุ้นเนี่ย
เอา เหี้ย อีหลีติดเดี๋ยวนี้
<laughs> พูดจังหนึ่งว่ามาบอกเป็นตาขี้เดียดแต่ว่าสันว่าอันนี้เปรียบเทียบซื่อๆสามกุดกีเบ้าเออ
เออ โอ้ติเพิ่นเปรียบเทียบ กดจีเบ้า
เปรียบเทียบเสด็จกับขนมหมกเด้
โอ
เออ้สัตว์สามประเภทนี้ฉะนั้นสร้างน้ำทำบุญต้องมีข้าวต้มขนมสามอย่างคืออุทิศองค์สัมมาสัมพุทธสัมพพุทธเจ้าของเฮาบ่ได้เกิดมาใส่ศาสตร์ให้นั่นจึงเปรียบเทียบใส่ว่าก่อนทุกคนเริ่มเข้าเฮาสิเกิดศรัทธาดอกพ่อใหญ่ ต้องอาศัยศาสนานอพระครูดมเจ้า ก่อนสิเป็นบุญนั้นศรัทธาคือความเสื่อเพื่อเป็นทางไต่เต่าโอ้ยไปขึ้นบนสวรรค์ บุญศีลท่านวาสันเฮาทำเพื่อดอกความสุขบอนอยากหนีไก่ทุกข์ไอเสือคำสอนเจ้าพระองค์เฮาไปแล้วกะยังคำตัดสั่งเพิ่นตัดไว้อีหยังฟังกับผมสิเว้า ซุ้ม เจ้า ให้จื้อเอา บุญศีลท่านสามอย่างนี่ละเจ้าเพิ่นบอกเราดอกเช่าพุทธใจเฮาบริสุทธิ์จังสิเป็นบุญได้แนวเฮาท่านแนวเฮาให้ถึงเสียดายถึงห่วงเกิดศรัทธาบอกหวงท่านเลี้ยวกะเสื่อมเสียสินนั่นเป็นของประกอบเกลืออีกเถื่อที่สองสินนั่นเป็นของปัดเก่าโหมูเฮาโมโหหาย บ่ทำไรและบังคาสัตตาทุกอย่างเลยบ่เกี้ยงเลยบ่ดังเพราะสินท่านนี่ละเจ้าบ่ปองหายดอกไฟได้ อสังมุขโหคลังคโลตีนี่ได้แปลว่าบ่มีหมองแนวเฮาทำลงไปดอกเหตุตอนเห็นหัวผู้เพิ่นมีสินแล้วจิตใจเล่า เที่ยงโลภโกรธหลงลักเกียงบ่เคียงของว่ายังใดความสะอาดกายและใจนี้ได้จังถือว่ากระทำบุญฟังเอาคุณควรจำบ่อนผมลำวัน นี้เจตนาดีแล้วใจเฮาถือเสือบ่เสื่อมเสียดอกเจ้าความหายว่าเสือสอน ออกจากหันพัดถึงแห่งมรณะจังพระศาสดาเพิ่นได้บัญญัติไว้บุญสิ่งใดสิมาไก่ทอผลท่านบ่ได้ดอกบ่ละอ่อละเอียดเกียงบ่มี เศร้าแม่นเก่ามองออกจากหันพัดถึงแห่งมรณะจังพระศาสดาเพิ่นได้บัญญัติไว้ว่าชลาธรรมโมหิเรามีความแก่เป็นธรรมดาคนเฮาเกิดมาแล้วจะล่วงพ้นจากความแก่ไปไม่ได้เลยคือจังคุณแม่ของเฮาจังสีนั่งอยู่จังสีตะกี้ก็เป็นสาวคือกันเนาะแม่เนาะเออเฒ่ามามันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มย่านไปแล้ววันไหนก็ได้
จักลาบ่เคยเป็นสาว เอาติเป็นอยู่เป็นอยู่
<laughs> โอ้เปลี่ยนอยู่ดอก <laughs> พญาธิธัมโมหิคนเฮาเกิดมาย่อมมีความเจ็บไข้ประจำตนเออคือจังคุณแม่เฮาเป็นโรคเก้าโรคสิบจังสิละกินน้อใหม่ก็บ่ได้เป็นหลายๆอันหลายๆอย่างเนาะเออเมื่อนึงเป็นอยู่สิบโรคพุ่นผู้ลังคน <laughs> มรณะธัมโมหิคนเฮาเกิดมาย่อมมีความตายประจำสังขารฉะนั้นเพิ่นจังว่าคนเฮาเกิดมาบ่สามารถหลีกเว้นความตายไปได้ นั่งฟังหมอลำยงสี่ลำยงสี่ตายเบิดสุคน
ตายเบิดนั่นล่ะ
บ่มีหยัง <laughs> ฉะนั้นเพิ่นจังได้ว่าสัพเพหิเมเปหินานาภาโววินาภาโวเฮาจะได้พัดพักจากของฮักของหวงทั้งพวกพระองค์บอกเฮาตัวความจริงนี่อยู่แนวนันนาสิได้ไปสู่ผลศีลผลท่านบ่เด้อพอว่าบุญเขาสารน้ำตาลน้ำอ้อยต้องดีเมิดบ่ไข่ว่าแต่ทำลงกระทันนั้นเด้อพระพุทธนิทวงโคดมตัดเทศอันจังสี่เด้อพอใหญ่อันใดเราไปเสียใจสินใจมาประกอบกิจการทานใจดีเผยแผ่พร้อมนันนาทางพ่อทางแม่ลูกเต่าลานลินอันท่านเว้นแม่นได้เว้นท่านคำใดคำมืออันนั้นนาบ่ต้องเลือกซ้ำคุณพ่อเอาว่าขอแต่ว่าศรัทธาใจจริงเด็ดขาดท่านบาทหนึ่งสองบาทถึงเฟืองนี่สลิงเสานั่งนองตลอดถึงตำลึงห้าหกเจ็ดบาทเพราะว่าเสือหรือสัตว์เครื่องนุ่งของถืออันโมนีก็คือสมกับเพิ่นว่าคานั้นแล้ว ลานาหานวลนวลนาลานาหานวลนวลนาผู้นาหานวลในเอ้ยเลยไปหน้าหากว่าละมาต่อเลยไปหน้าหากว่าละมาต่อเอาละนอหันนี่สิลงไปบ่เดินสีหน้านวลแก่นส่วนไว้ก่อนเท่านั้น นะ ครับผม
พูดน้อยๆก็จะแม่นเสียงดีเนาะ เจ้าก็ได้
โอ้
บัดข่อยพูดได้อยู่
จะเป็นตื่นท่วงฮัก
ห่วยตื่นแล้วเนาะ เอาล่ำแบบอวยพรให้มัน
นี่แหละเบ้อพ่อเอ๋ย
เออ
เพิ่นเอาเงินมาให้ผู้ละร้อยผู้ละร้อยลังขึ้นร้อยล้านเด้อพ่อเด้อเพิ่นว่าท่านบาทหนึ่งให้ลังขึ้นเป็นสิบ
แต่เบากับมวลไหม
ท่านสิบให้ลังขึ้นเป็นร้อยคันว่าเจ้าท่านร้อยลังขึ้นเป็นแสนเป็นโกดความเจ็บอย่าให้ได้ความไก่ยาสิมีสาธุเด้อพ่อเด้อเงินกุศลส่วนนี้เจ้าหากท่านมาแล้วบ่หวังว่าเสียวคืนบ่ได้ปืนทั้งใจอย่างใดที่เอาให้สาธุเด้อไปทางน้ำไม่มีผู้ซอยเหือเด้อพ่อเด้อไปทางเหนือให้มีผู้ซอยหาบให้มีผู้อาบน้ำสีหลังหลังสวยอวยทั้งขวาและใส่สบายบางบัดหานอน บัดเจ้าขึ้นเมื่อบาน ไปถึงเฮือนถึงซานให้หมู่เจ้าพากันห่าวพากันเสือนเด้อพอเด้อให้หมู่เจ้าพากันมีเงินหมื่นเต็มกระเป๋าคันยัดไว้ ไว้ใบ แบง ได้ยัดหมอนกุลลันนา สาทา อึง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 ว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 งโอ้ โอ้ โอ้ นอ ตั้งตั้งแกล้งเราซื่อๆเนี่ยมาหาถือควางรัดกันวันนี้ไหม
โพดเว้ยเสียงดีดีขาด
มาหาถือ
เห็นว่าลูกข้อลายก็เอาคักให้คักขาด
กวนเขาเลยแล้วเพราะปันขี่แมวแต่มึงก็ได้ นี่ละเด้อพี่น้องกันว่าเขามาในสมัยนี้บ้านเมืองเฮานับมือต่างบ่คือปางก่อนกี่บ่คือเขาแต่เก่าหลังเฮ็ดกันกับแต่ครั้งเข้าพ่อแม่เพิ่นทำมาศาสนาบ่โคดมลวงกายมาถึงเท่าจังว่าปุงคนเฒ่าตายายพร้อมทุกหมู่คิดเบิ่งดูพี่น้องเข้าเข้าบ่นับถือจังว่าคนสูมือบ่ถือเหตุของขัดบ่คือกับแต่หลัง ตั้งแต่เห็นมาแล้วไปกันเร็วคนเส้นไกลกันคนละสองหีดสิบสองของสิบสี่สี่บ่เว้าเฮาทานนี่คิดเอาเห็นละเด้อพวกหมู่เจ้าพ่อแม่ทั้งหลายไส้ก็คือกับยิ่งยิ่งก็คือกับไส้ ดังเดียวกันนั่นอาทิตย์พันแสงภายประจันฉายมัวมืดคิมมันตกไตเข้าฤดูเขาละเปลี่ยนมาฟังเสียงฝนและฟ้าบ่ตกถือฤดูกาลคนกระใจมันยักดอกแงงสิ้นตีปนโกละหนสนสอตายไปสาเป่าเป่าห่มคนบุญเข้าไว้ภายใต้ว่าห่มโพมพวกจนมันกะสิได้เอาโอนี่โอเอาเท่าใหญ่องค์เมตไตสิมาตัดต่อไปภายหน้าให้ประกันท่านสั่งทำบุญเด้อแม่ใหญ่ ให้ตั้งใจ ก่อสร้างทำบุญไว้ยาสิไลเพิ่นว่าอินสิทอนคนไว้สามหมโพสีไผผู้มีบุญหลายจังเสียนนอป่าอดไปถึงปีหน้าปีสิมาบัดแห่งกิ่วปลาซิวไลสวบแค่นี้ไปสนอยู่ลืมหินเกียรติอีโมเต้าปีนเต้าเต้าปีนนี่ขึ้นขี่ของงูหนูมาจากกินแมวกินแมว ไหลซึ่งว่าควายหามามาจากส้นสางข้างเมืองฟ้ากะลันได้ยินจักกะจันหอง เดือนอายก้อนฤดู
จากจัน
พี่ใหญ่เอ๋ยเพิ่นว่าอ่นสิเกิดเป็นหมู่คนบ่อยู่เป็นสุขตกวังกาลียุคทุกแห่งเวินเข้ามาไกลเกิดเป็นไฟลามใหม่ปัตตภีพื้นแผ่นแดนสมุทรแม่น้ำก็คือดำบาดดังกันเป็นจังสั้นองค์พระพุทธเพิ่นทำนายอธิบายเป็นก่อนในสู่คนฟังไว้ไผได้ฟังลำไข่ขี้ละวัดยาเป่าฟังได้ฟังลำบุขาแล้วโอ้ยลุงป่า โอ้ยลุงป่า ให้ หำฮอน ไอ้ลุงป่าให้หำฮอนอ่อนซ้อนเด้ น้อยน้อย ลันนา
สวดส่วนให้เพิ่นแน่ นี่ล่ะคือหมอลำที่ละวัดเพิ่นว่าบ้านเมืองเฮาสมัยนี้ มันเป็นมือนับมือต่าง เพิ่นว่าอัศจรรย์ใจโอบักแตงโมสั่งมาต่างบางน้อยเง่าบางน้อยกอมโหลดมนป้อมปะเลกศูนย์
มัน เป็นอูดรูดที่
อัศจรรย์ใจเขาปุ่นบ้านเฮาเฮ็ดได้เลียมือเขาบัดถือว่าของเจ๊กเอิญขนมจีนจอย อัศจรรย์ได้คำป้อยหาจินตับหาจินไตคนป้อยได้แสบนี้กินแต่ของดีๆหาจินฉี่เลยบ่ปล่อยให้มันมอยแน่กะไข่ อัศจรรย์คำก้าวไว้ของหมู่มวลมนุษย์นายภากันสมมุติขี่อ่อนงัวว่าเป็นพี่ จนได้เลี้ยมือจำจำกินลิ้นอร่อยโพดทะเดแซ่ก่อยขั้นได้จำขี่อ่อนงัว
จังสันแล้ว
อัศจรรย์คำก้าวไว้ บักนุนบักนุนแขนอยู่ตน บักนิ้วแขนโอ้ยหามเอ้ยลืม บัก บักนิ้วแขนอยู่ตนเป็นบักนุนบัดปิวลงยัดใส่เสื้อใส่หมอนใส่ที่นอนกระพองนั้น อัศจรรย์ได้นอมาแลนซ้ำซ้ำคนบัดเอิ่นว่าลูกยางบัดผู้สาวกับผู้บ่าวยางน้ำกันไปเท่เท่ สั่งมาเออเออเออเอินว่าแลนน้ำว่าแลนน้ำลูกควายเฮงไหนลูกควายเฮงไหน เออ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  เออโอ้ย ลานาเอาเตยมวนมวนหมอลำนา
มาฟอดไปแต่ยัน
สาธุ
สาวคำนางเวลาพี่เอ๋ยนวลน้องเบอร์ตีลำทางสันละบ่หันลายยาวเจ้าได้ลองเบอร์ตีลำลองเลี้ยวเข้ามาเตยเข้าใส่แขนเล่นแต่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 ให้ลำโอนี่ลานอนลาบขาขยับลำแข้งเสียนมือกระเทิงฟอนจากตอนลำเตยมีมาในเจ้าทุกขาเฮามาเตยทำมาสิหันหน้าเข้าใส่กัน เอาเดือนเคียงดาว เดือนเคียงดาวนี่แสงว่าพาวส่องลาสงสารไอายเถิดนาแม่ดวงจันทร์ละวันเพ็ญโอ้ดวงจันทร์แลเห็นขันหัวใจละก็ตายน้อยตำโตกตำต่อยก็ตายน้อยก็คอยจันก็ตายน้อยก็คอยจัน ไม่ให้นั่นไม่บ่น้ำไม่น่าหันน้ำบ่หงฝนตกลงละมาน้ำบ่แกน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 ไอ้บ่แกนบ่แกนไม่ไปบ่ลำได้แต่ห้างไอ้บุญสร้างแม่นบ่ถึงหึงหึงละจะมาเห็นน้ำหึงหึงละจะมาเห็นหน้าเวมาเห็นหูมเห็นตาขันมาเห็นเกมเป็นเอิน
ผมก็บ่มีผู้เกี่ยว
เป็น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 ไอ้เป็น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 บุญ
ผู้เดียว
ได้ได้ซ่อนสีนอนให้ใส่แต่มอนดอกนาวันเป็นวันนวลนามลันนาเป็นวันนวลนา ลันนาในนวลนา วาสนาว่าสิได้ก็บ่ได้วาสนาว่าสิได้ก็บ่ได้มันอุกในในหัวใจอายมันอุกในในหัวใจอายหัวใจอาย
อ่าเงินมาแล้วเงินมาแล้ว สนใจหน้าเวทีนะเออ
ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับ
โอ้มันมันเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับ
เอาว่าสิเตยอยู่
นี่คือหลักหมอลำนี่ เนี่ย
หาแม่ลำอีกแน่วะที แม่เจ้ากระจ้างเราไปฟังอยู่บ้านเจ้าอยู่นะ เป็นช่วงเป็นช่วง
ได้ยินปะ
ฮะ